สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คณิตศาสตร์ชั้นป .6 นะคะก็จะมาเรียนเรื่องพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะคะโดยคุณครู Siriporn Saksiri โรงเรียนวัดดาวคะนองค่ะ วิธีคิดนะคะ เราก็ต้องดูว่าคิดว่ารูปนั้นนะคะที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่ารูปหลายเหลี่ยมนั้น นะคะเป็นแบบใดจากที่เคยเรียนรู้นะคะแบ่งแล้วออกมาเป็นรูปหลายเหลี่ยมได้แบบใดนะคะจากที่เคยเรียนรู้วิธีหาพื้นที่มาแล้วเช่นแบ่งแล้วเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือรูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดแล้วเราก็หาพื้นที่รูปเหล่านั้นนะคะโดยนำมารวมกันก็จะได้พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมที่ต้องการค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ รูปนี้นะคะเรามาดูก่อนว่ามันแบ่งได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดบ้างนะคะค่ะ นะคะนักเรียนก็จะสังเกตได้ว่านะคะคุณครูลากเส้นนี้มานะคะมันแบ่งได้เป็นรูปนะคะ1รูปสามเหลี่ยม A F G นะคะมองเห็นแล้วใช่ไหมรูปสามเหลี่ยม A F G และก็รูปสี่เหลี่ยม B C D E นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หาพื้นที่ของรูปนะคะสามเหลี่ยม AFG และรูปสี่เหลี่ยม BCDE นะคะจากนั้นก็นำมาบวกกันนะคะ คราวนี้เรามาสังเกตรูปสามเหลี่ยม AFG นะคะก่อนอื่นนักเรียนต้องจำได้ว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนั้นสูตรมีว่าเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนะคะใครคือสูงนะคะสูงก็คือส่วนของเส้นตรง AG นะคะฐานก็คือส่วนของเส้นตรง GF นะคะเพราะนั้นเราก็มาแทนค่าในสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยม AFG เท่ากับเศษ1 2คูณ6คูณ6นะคะเรานำ2นะคะ2มาตัดกับ6 2 1 2 2 3 6นะจากนั้นก็นำ3มาคูณ6นะคะได้3 6 18ตารางเซนติเมตรนะคะ อย่าลืมหน่วยนะคะ ต่อมาเราก็มาหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะเรา คงสังเกตออกได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรว่าอะไรคะสูตรก็คือด้านคูณด้าน แต่ละด้านนั้นยาวนะคะ5เซนติเมตรเราก็นำ5คูณ5นะคะ5 5 25นะคะเพราะฉะนั้นเราก็หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม BCDE ได้แล้วจากนั้นนำพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมาบวกกันนะคะ18บวก25ก็ได้43ตารางเซนติเมตรนะคะคงจะพอเข้าใจแล้วนะคะเพราะนั้นเรามาดูตัวอย่างต่อไป นะคะเรามาดูก่อนนะคะว่ารูปหกเหลี่ยมรูปนี้เราแบ่งเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดได้บ้างนะคะ นะคะเราแบ่งออกได้เป็น2รูปนะคะคือรูปที่1เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู รูปที่2รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะนั้นเราต้องทบทวนก่อนว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสูตรคือกว้างคูณยาว เมื่อเราจำได้แล้วเราก็มาแทนค่า นะคะเศษ1ส่วน2คูณสูงสูงในที่นี้คืออะไรนะคะสูงในที่นี้คือความยาวจากตรงระหว่างคู่ขนานนะคะเขาไม่ได้บอกมาตรงๆนะคะแต่เขาบอกว่าทั้งหมดนั้น24เรามาหักจากตรงที่เป็นพื้นที่ของรูปสี่มาหักด้านกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ24ลบ6ก็ได้18นะคะจากนั้นคูณผลบวกของด้านคู่ขนานคู่ขนานก็คือ12เซนติเมตรบวกกับ24เซนติเมตรนะคะ12บวก24ได้36จากนั้นเราก็นำ2จะมาตัด18ก็ได้หรือนำมาตัด36ก็ได้จะได้คำตอบเหมือนกัน ในนี้คุณครูนำ2มาตัดกับ18ได้9นะคะจากนั้นนำ9มาคูณกับ36ได้342ตารางเซนติเมตรนะคะจากนั้นเราก็มาหารูปที่2ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะกว้างคูณยาว กว้าง6ยาว24คูณกันแล้วได้144นำรูปที่1และพื้นที่ของรูปที่1และรูปที่2มาบวกกันนะคะก็คือ342บวกกับ144คำตอบก็คือ486ตารางเซนติเมตรค่ะ นะคะมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ในที่นี้นะคะเวลาที่นักเรียนจะเขียนแสดงวิธีทำก็จะออกมาได้แบบนี้นะคะว่าพื้นที่รูปที่1นะคะนักเรียนก็หาพื้นที่รูปที่1ก่อนนะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็นะคะ จากนั้นนะคะก็หารูปที่2แล้วก็นำมาบวกกันนะคะ ต่อมานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะคะรูปหกเหลี่ยมนี้นะคะ เวลาทำนะคะเราก็ดูก่อนว่าเขาแบ่งได้เป็นรูปที่1และรูปที่2นะคะรูปที่1รูปที่2เรามาดูรูปที่1นั้นคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะรูปที่2คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรว่าอะไรกว้างคูณยาวค่ะ คางหมูคือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานจากนั้นเราก็มาแทนค่าพื้นที่รูปที่1กว้างคูณยาวกว้าง10ยาว15คูณกัน ได้150ตารางเซนติเมตร นะคะรูปที่2เศษ1 2คูณสูงสูงนะคะเขาไม่ได้บอกมาทั้งหมดนะคะไม่ได้บอกตรงๆเราต้องหานะคะในที่นี้เราต้องนำ 22.5 มาลบออกกับ 15 ก็จะได้เป็นความสูงของรูปที่2นะคะ 22.5 ลบกับ 15 ได้ 7.5 คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานนะคะก็คือ 10 บวกด้วย 30 นะคะ 10 บวก 30 ได้ 40 จากนั้นคุณครูนำ2มาตัดกับ 40 ได้ 20 นะคะแล้วนำ 7.5 ไปคูณ 20 นะคะก็ได้นะคะ150นะคะ จากนั้นนะคะนำพื้นที่รูปที่1และรูปที่2นะคะมาบวกกันนะคะก็จะได้300ตารางเซนติเมตรนะคะนักเรียนคงพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาสรุปการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมก็คือคิดว่ารูปนั้นจะแบ่งเป็นรูปหลายเหลี่ยมแบบใดได้บ้างนะคะจากนั้นก็นำมาหาพื้นที่นะคะและนำมารวมกันเราก็จะได้พื้นที่รูปหลายเหลี่ยมที่เราต้องการนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ขอจบนะคะบทเรียนเรื่อง การหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะคะ แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ